สวัสดีค่ะ พบกันเช้านี้หลังฝนตกเมื่อคืนนะคะ วันนี้ตุ๊กพามาดูน้ำ อันนี้ก็คือบิ้งนาที่เราจะทำการหว่านกล้าวันนี้นะคะ ซึ่งข้าวก็ได้แช่เตรียมพร้อมแล้วต้องหว่านวันนี้ให้ได้นะคะ แล้วก็สังเกตว่าน้ำเยอะมาก ท่วมคันที่ตุ๊กเพิ่งขุดเลยนะคะ ฝนคืนเดียวนะคะเนี่ย แล้วก็เราต้องทำการเอาน้ำออกนะคะ วันนี้จะมาพามาดูระบบการจัดการแปลงนานะคะสำหรับปีนี้เป็นปีที่สามแล้ว <coughs> ที่ตุ๊กเริ่มทำนานะคะอ่ะบิ้งนาสี่บิ้งนี้นะคะ เวลาฤดูน้ำหลากมันจะรับน้ำจากข้างบนทั้งหมดเลย ทีเนี้ยพอเมื่อคืนนี้ฝนเพิ่งตก น้ำที่ลงมาในแปลงนานี้จะมาจากบนโคกบนโคกนี้ไหลลงมานะคะ จะยังไม่มีน้ำด้านนอกเข้ามา เพราะฉะนั้นน้ำบิ้งนาบิ้งเนี้ยจะสูงกว่าเพื่อน พอเป็นพื้นที่รับน้ำแล้วมันจะถ่ายไปหาอีกสามบิ้งที่ต่ำนะคะ แล้ววันนี้เราต้องการเอาน้ำออกเพื่อทำการหว่านกล้านะคะ แล้วทีนี้เราจะทำยังไงวิธีการเอาน้ำออกมีหลายวิธีหนึ่งสูบ สูบนะคะ หรือว่าจะถ่ายไปที่อีกสามบิ้งที่ต่ำกว่าที่เหลือนะคะ แล้วก็ซึ่งซึ่งพิจารณาจากตัวเองแล้วตุ๊กทำคนเดียวเรื่องสูบน้ำตุ๊กตัดออกสองถ้าจะคิดอีกทีมีการพิจารณาค่ะข้อสองก็คือถ้าจะเอาน้ำถ่ายไปไว้ทั้งสามบิ้งข้างหลังที่เหลือถ้าฝนทิ้งช่วงน้ำที่มีก็จะระเหยออกหมดแล้วก็หายไปแล้วเรายังไม่ได้ต้องการจะใช้น้ำมากขนาดนั้นตอนนี้นะคะ ทีนี้ทางเลือกที่สามที่ตุ๊กเลือกก็คือตุ๊กมีการวางท่อจัดการถ่ายระดับน้ำจากแปลงนานะคะ ก็เลยทำการบายพาสน้ำจากจากนาบิ้งที่จะหว่านกล้าบิ้งนี้นะคะ ออกมานะคะ แล้วก็เข้าไปตามระบบท่อโดยการปั้นคันเล็กๆไม่ให้น้ำจากสามบิ้งที่มีอยู่เดิมไหลลงเข้าไปในคลองนะคะ แต่เราต้องการแค่น้ำในบิ้งนาที่เราจะทำการหว่านกล้าตรงนี้นะคะ ต้องการเดรนน้ำจากบิ้งนี้ออกเท่านั้นนะคะ เราก็เลยทำการปั้นคันเล็กๆโดนระบบท่อน้ำตรงนี้นะคะ วางไว้โดยการบังคับน้ำโดยใช้ข้องอนะคะ อันนั้นคือข้องอเราก็ถอดออกแล้วก็เรามาดูระดับน้ำแล้วว่าในคลองยังต่ำกว่าในบิ้งนามากนะคะ เราก็เลยทำการระบายน้ำอ่ะ นำน้ำออกทางนี้นะคะ เข้าไปเก็บไว้ในคลองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูระบบน้ำในคลอง อันนี้ทำการฝังท่อนี้วางไว้ตั้งแต่วันแรกที่ขุดแปลงแล้วนะคะ เพราะคิดว่าต้องได้ใช้ แต่ต้องมาแก้ตรงที่ต้องเอาท่อลงต่ำกว่านี้ แต่ตุ๊กก็ยังไม่แก้แต่ก็ใช้ไปก่อนนะคะ นี่น้ำจากนาก็จะเข้ามาตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ออกมาในคลองนี้ คลองนี้จะเป็นคลองเล็กด้านหลังนะคะ ยังมีพื้นที่รับน้ำอยู่พอสมควรนะคะ ก็คือถ้าเอาออกหมดทั้งสี่บิ้งนี้ก็ยังจุน้ำได้อยู่ แล้วคลองเส้นนี้ก็จะเชื่อม เชื่อมนะคะ เป็นรูปตัว L เข้าไปยังหน้าแปลงตรงนู้นนะคะ อันนี้ไม่ได้ขุดคลองเก็บน้ำ แต่เราขุดคลองให้พวกสัตว์น้ำมาอยู่ แล้วก็ไม่ได้ขุดคลองเพื่อจุดประสงค์หลักไม่ได้เพื่อต้องการกระจายความชุ่มชื้น แต่เราต้องการที่จะเหมือนเป็นทางระบายน้ำอีกทางหนึ่งค่ะ เพราะว่าแปลงนี้เป็นแปลงรับน้ำเวลาหน้าน้ำหลากนะคะ ผลพลอยได้เวลาหน้าแล้งก็คือได้ผ่านน้ำเข้ามาเนื่องจากจุดรับน้ำเราอยู่ห่างจากแปลงตรงนี้ไปอีกเกือบสองร้อยเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงถ่ายน้ำลงคลองแล้วก็ให้ให้คลองเปรียบเสมือนท่อส่งน้ำอะค่ะ ดันน้ำเข้ามาวนในแปลง ก็คือถ้าถ้าคลองนี้เต็มนะคะ ถ้าตรงนี้เต็ม มันก็จะถ่ายไปสู่ท่อตรงนั้น ตรงนั้นนะคะ แล้วก็เข้าไปสู่บ่อใหญ่ ซึ่งบ่อใหญ่เรายังเหลือเนื้อที่ในการรับน้ำอีกเยอะอยู่นะคะ จากจากริมตลิ่งนะคะ ขึ้นไปอีกประมาณสักสามสิบเซนได้ค่ะ แล้วก็ตอนที่ขุดแปลงที่แรกเราวางท่อโดยอาศัยการเอียงตามธรรมชาติของบิ้งนาเดิม เราไม่ได้ส่องกล้องนะคะ แต่เทคโนโลยีทุกวันนี้ก็มีการส่องกล้องมีอะไรเพิ่มเข้ามาก็จะทำให้คนที่ขุดแปลงหลังๆเนี่ยนะคะ ก็จะทำจะทำการจัดการกับระบบน้ำได้ดีขึ้นกว่าคนที่ขุดก่อน ตั้งแต่ระยะแรกๆนะคะแปลงนี้จะเป็นการขุดขุดทอยกึ่งขุดวางนะคะ ผสมกันเพราะว่าโคกใหญ่ตรงนี้ทอยโดยใช้แมคโครเหวี่ยงสองช่วง แล้วก็ด้านข้างจะขุดวางเลยนะคะ เพราะฉะนั้นงบประมาณ <coughs> ในการขุดก็จะไม่สูงมาก แต่ก็จะตามมาด้วยการจัดการที่กระจัดกระจายนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นี่นะคะ ถ่ายน้ำจากตรงนั้นออกมา เราเสียแรงแค่ปั้นคันเล็กๆตรงนี้นะคะ นี่แหละค่ะแรงที่เราใช้ เราไม่ต้องไปยกเครื่องสูบน้ำ ไม่ต้องไปซื้อน้ำมัน เพราะว่าเราเซฟตังค์ไว้ใช้อย่างอื่นนะคะ <laughs> เราก็จะเอาน้ำตรงนั้นออกมานะคะ พอพอเราได้ระดับน้ำที่เราต้องการแล้วที่พอที่สำหรับที่เราต้องการแล้ว เราก็จะแค่ไปปิดคันตรงนั้น เราก็ไถหว่านได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นว่าจะมีฝนไหม แต่ถ้าสมมุติว่าฝนมาเติมเรื่อยๆ แล้วในคลองก็เต็มแล้ว ในบ่อก็เต็มแล้ว เราจะไปปิดท่อ ปิดด้านนี้นะคะ ปิดท่อตรงนี้ แล้วก็ปิดท่อน้ำออก แล้วเราก็จะดึงน้ำในบิ้งนานะคะ ที่มันเกินขึ้นมาในในตะกร้าเราเนี่ยนะคะ เราจะดึงน้ำเข้าไปเก็บไว้ในบ่อ เพราะว่าตุ๊กยกคัน วันที่ขุดอะยกคันขึ้นสูงพอสมควรนะคะ เกือบสองเมตร แต่มันก็ยุบลงมาเยอะแล้วแหละ แต่มันก็ยังพอเก็บได้เยอะอยู่นะคะ เราจะเก็บน้ำไว้ในนั้นเพื่อจะเอาไว้ใช้ในช่วงที่คาดการณ์ว่าฝนจะทิ้งช่วงนาน หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ เราก็จะมีน้ำไว้ใช้เลี้ยงแปลงเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ นี่คือแปลงเมล็ดพันธุ์ของเรานะคะ เนื้อที่ประมาณสองไร่ ปีแรกที่ตุ๊กทำตรงนี้ตุ๊กได้ข้าวมาสองสายพันธุ์ ข้าวเจ้าหอมเวสสันตระ แล้วก็ข้าวเหนียวขาวหอม ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธ์นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้แบ่งเป็นสี่บิ้งอย่างนี้ จะเป็นนาบิ้งเดียวใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้จอบขุด ทำคนเดียวนะคะ ใช้จอบขุดดำนาก้าต้นเดียว ปีแรก ด้วยความที่ไม่เคยทำ ไม่มีประสบการณ์ ได้แค่ข้าวประมาณไม่เกินห้าสอบอะค่ะ รวมสองไร่ ไม่ถึงห้ากระสอบนะคะ ด้วยต้นข้าวมันปรับตัวด้วยมันตายกับภัยธรรมชาติทั้งที่เรายังไม่เข้าใจระบบธรรมชาติของเอ่อภูมิศาสตร์ตรงนี้ด้วยนะคะ มันก็จึงตายไปเยอะ แต่เราก็ได้เมล็ดพันธุ์สำหรับมาต่อพันธุ์ขยายปีที่สอง พอปีที่สองมานี่ว้าวมากเลยค่ะ จากเดิมที่ทำนาแถวนี้นะคะ ที่แม่ทำปีหนึ่งยังไม่เกินสองร้อยกิโลกรัมต่อไร่ ตุ๊กทำทะลุไปสี่ร้อยกิโลกรัมต่อไร่นะคะ ปีที่สอง ส่วนนาโคกอีก อีก อีกนาหนึ่งนั่นก็คือเราทำนาแปดร้อยได้ผลผลิตแปดร้อยกิโลกรัมต่อไร่เลยนะคะ เมื่อเราเปลี่ยน หนึ่งเปลี่ยนพันธุ์ข้าว สองเปลี่ยนวิธีการนะคะ โดยการอิงธรรมชาติมากขึ้น โดยการทำตามครูบาอาจารย์ที่สอนมาแล้วก็เอามาปรับใช้นะคะ มันได้ผลจริงๆ แต่ว่ามันต้องอาศัยความเข้าใจความเพียรความอดทนพอสมควรนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปนี้นะคะ อันนี้หลายๆคนที่ทำมาที่ทำมาก่อนอาจจะรู้ อาจจะมีประสบการณ์ อาจจะแก้ปัญหาได้ไวแล้ว แต่สำหรับมือใหม่นะคะ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำนะคะ มันมีหลายวิธีการในการจะเดินทางไปให้ถึงเป้าหมายของเรา ระหว่างทางเราก็ต้อง ต้องคิดพิจารณาว่าอะไรที่เหมาะสมกับเรา กำลังงานเรา เวลาเรา ทรัพย์เรา ทุนทั้งเจ็ดอะค่ะ เราจะเลือกตัวไหนมาใช้ก่อนนะคะ นี่นะคะ เบนน้ำออกตรงนี้ แล้วก็มาออกท่อ ถ้าเราจะเก็บไว้ในสามบิ้งที่เหลือก็ได้ แต่ถ้ามันทิ้งช่วงนานสองเดือนน้ำที่เราเก็บไว้ ไม่เหลือนะคะ หายไปหมดเลย ในอีกสามบิ้งที่เหลือแค่นี้ก็พอค่ะ ไว้แช่ฟางให้มันเน่าแล้วเดี๋ยวเอาจุลินทรีย์มาลง ที่เหลือที่ที่น้ำส่วนเกินจากนี้เราก็ถ่ายเก็บไว้ในคลองในสระในบ่อเราดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่กับ คลิปหน้านะคะ ชาวนาฝึกหัดปี หกหก ของตุ๊กเป็นปีที่สามของการลงมือทำนาเองแล้ว จะมี จะมีวิธีการส่วนตัวอะไรมานำเสนอให้ทุกๆคนไปปรับใช้กัน ก็เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้ามา ติดตามกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ